ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
คณะพระภิกษุสงฆ์วัดโคธาราม ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ให้สำเร็จลุล่วง ที่วัดโคธาราม ตำบลบางเพลียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดโคธาราม ร่วมกับคณะกรรมการไวยาวัจกร กลุ่มผู้นำชุมชน และศิษยานุศิษย์วัดโคธาราม ร่วมกันจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ขึ้น ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 ทั้งนี้เพื่อนำจตุปัจจัยที่สาธุชนร่วมอนุโมทนาบุญทอดกฐินนำไปสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ให้สำเร็จลุล่วง รวมทั้งบูรณปฏิสังขรณ์และปรับภูมิทัศน์บริเวณวัดโคธาราม เพื่อความร่มรื่นคงทนต่อการใช้งานของญาติโยมสาธุชนทั่วไป ที่มาใช้สถานที่ของทางวัด และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่อไป โดยมีพระครูปลัดชาตรีสิริบังคโล เจ้าวาดวัดโคธาราม เลขานุการเจ้าคณะตำบลคลองด่าน เขต 2 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และมีพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานองค์กฐินพร้อมด้วยครอบครัวรุดดิษฐ์นายธวัชชัยนามสมุทรอดีตนายอำเภอบางพลีตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานข้าราชการต่างๆ และพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอบางบ่อและอำเภอใกล้เคียงร่วมบุญเป็นเจ้าภาพแห่องค์กฐินเวียนรอบโบสถ์และประกอบพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีจัดตั้งโรงทาน ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดโคธารามจำนวน 17 รูป โดยทางวัดโคธารามได้มีการจัดแบบ New Normal เว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ภายใต้มาตรการแนวทางการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 อย่างเคร่งครัดสำหรับในปีนี้ยอดกฐินรวม 2,718,446 บาท
ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีจงเป็นผู้ที่มีแต่ความ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด